สะเก็ดฟุตบอลมาแล้วครับ
นับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงบ่ายๆแบบนี้กันหน่อยนะครับ มีข่าวครับจะมาเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้มีข่าวว่าราชันชุดขาวเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาปล่อยตัวคาเซมิโร่ไปให้แมนยูแล้วใช่ไหมครับ แล้วเขาเนี่ยจะเอาค่าตัวที่ได้จากการขายคาเซมิโร่เนี่ย จะออกล่าจูดเบลลิงแฮมครับตอนนี้ก็คือว่าจะไปล่าจูดเบลลิงแฮมของบรูเซียดอร์ทมุนด์ซะแล้วสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ เหมือนว่าอยากจะลงตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยผมเอามาจากสื่ออย่างมาก้าครับสื่อเจ้าดังของสเปนเนี่ยบอกว่าเรอัลมาดริดครับเตรียมใช้เงินที่ได้จากการขายคาเซมิโร่เนี่ยจะไปล่าซื้อจูดเบลลิงแฮมครับกองกลางของบรูเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีม ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับบรรลุข้อตกลงในการปล่อยแข้งทีมชาติบราซิลอย่างคาเซมิโร่ไปให้แมนยูแล้วด้วยค่าตัวเบื้องต้นเนี่ย60 ล้านยูโรบวก add-on อีก10 ล้านยูโรครับตามเงื่อนไขและตอนนี้ก็รอตรวจร่างกายแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ การที่เรอัลมาดริดครับเสียแข้งวัย30 ปีอย่างคาเซมิโร่เนี่ยไปให้แมนยูคาดว่าทางเรอัลมาดริดเองเนี่ยอาจจะต้องลงตลาดช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่ตลาดเนี่ยจะปิดตัวลงแล้วนะครับ แม้ว่าทีมเนี่ยจะมีโทนี่ โครส ลูก้า โมดริช เฟเดริโก บัลเบเด้ ออเรเลียง ชัวเมนี่รวมไปถึงเอดูอาโด กามาวินกาอยู่แล้ว แต่รายงานจากมาก้าเนี่ยบอกว่าเรอัลมาดริดวางจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์อนาคตไกลของบรูเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยซึ่งคาดว่าจะเป็นที่ต้องการของหลายๆสโมสรดังแน่ๆครับในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับต้องรีบแล้วอะไรประมาณนั้น แข้งวัย 19 ปีอย่างจูดเบลลิงแฮมครับโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจครับนับตั้งแต่ไปอยู่กับเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์โดยเขาเนี่ยทำไปแล้ว 11 ประตูกับ 19 แอสซิสต์จาก 94 เกมรวมทุกรายการนะครับ ตอนนี้เหมือนว่า จะเอาค่าหัวที่ขายคาเซมิโร่ไปให้แมนยูเนี่ย จะออกโรงครับจะล่าจูดเบลลิงแฮมซะแล้วนะครับสำหรับเรอัลมาดริดเหมือนว่าที่มีเนี่ยขอมีเพิ่มนะครับ ทั้งโทนี่ โครส ลูก้า โมดริช บัลเบเด้ ชัวเมนี่ กามาวินก้าเนี่ยอยากได้อีกนะเหมือนว่าจะยังไม่พอแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงกับคาร์โล อันเชลอตตินะครับ มีสื่อตีข่าวออกมาแบบนี้ขอให้ทุกคนฟังหูไว้หูก่อนนะครับว่าการล่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะใช้เงินน้อยๆนะครับโอ้โห ลิเวอร์พูลก็อยากได้นะครับในซัมเมอร์หน้านี้ลิเวอร์พูลตั้งเป้าว่าอยากได้จูดเบลลิงแฮม เรอัลมาดริดก็มีข่าวครับอยากได้เหมือนกันและตอนนี้ก็เหมือนว่าพอขายคาเซมิโร่ไปให้แมนยูแล้วเนี่ย มีใจครับมีใจอยากจะไปล่าจูดเบลลิงแฮมตอนนี้เลยอาจจะลงตลาดซัมเมอร์นี้ก่อนที่จะปิดลงก็ได้นะครับก็ต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงที่เที่ยงบ่ายๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ